โอละนอ แล้วละฝนเอ้ยฝนฝนดีน้ำท่วมฝนรวมหน้าปีฝนดีหน้าป่าฝนสาหน้าแซงปีใดฝนบ่แห้งน้ำกะบ่ท่วมคนของเฮาเกิดมารวมมนุษย์โลกาสาธุเด้อให้ฝนตกลงมาได้ห้ำพื้นดินซุ่ม ซุ่มเฮา โอ้ยละนอ ละนวล เอ้ย ละแม่นว่าน้อนายผู้ทุกทุกท่านเคยผ่านสังคมทุกทุกท่านเคยผ่านสังคมเคยอบรมศึกษาว่าทำพระองค์กูโสเดอละแม่โสกันทางศีลหากเป็นเวลาหลายเส้นเลยบ่เห็นบอนแจ้งแสงฟ้าสว่างมาจิตใจคนแห่งสาขลาลอยถอยหลังเว้าเด้อพอเว้านำบทศีลธรรมหำหอนมีหน่อยจิตใจคนละมันข่อยบ่คือกันแต่ข้าวก่อนขอโทษนำผู้เฒ่ามันฉันใดก้าวมาศาสดาองค์ลำพระโคดมออกบวชเทวทัตญาแจ้งของข้าบ่เจ้ากรรมนั่นเด้อก็เลยละไปหลอกล่อพระอาชาติศัตรูให้ข้าองค์ราชาพอคิงเขานั่นพอฟังความหล่อของมันลอยซองฟังความหล่อของซอพอลอยซองให้ข้าพ่อเจ้าของจังเฉบยลาดขึ้นเป็นเจ้านางแทนฟังนั่นละฟังแต่คำหลอกล่อของฝ่ายเทวทัตทรมานหลายเดือนกะจังตายเข้านั่นส่วนบาบาท่าเท่าก็เลยเอามีดและเอาเกลือมาเอือบไว้พระองค์เจ้าสันสายไฟนั่นละฝ่ายบาพระราชเจ้าอาชาติศัตรูมีบุตรชายเกิดมาเข้านั้นพ่อก็มองเห็นหน้าบุตรตาคือหอดพ่อกะเลยรอบ่ได้พระองค์เจ้าเล่นไปหอดไกลๆก็ในระหว่างกงเหล็กหอดไกลๆก็ในระหว่างกงเหล็กพอและมรณาตายกะบ่คองขึ้นใดเสียใจจนลมเป็นลมแค้นครั้งนั้นคุณพ่อก็อัศจรรย์เงือดงอปองขาพ่อตายมีแต่เรื่องหูท่ายเขียนใส่ลานคำเขียนใส่หนังมาดำทรงยมพระบาลใบไผ่สนใจบ่ทันพ่อก็รอฟังบาทสิวาเทวทัตสีขาพระองค์เจ้าต่อไป มันนั่นละมันเลยข้ามป่าไม้เดินไต่หินผาจึงเอาหินศิลาใส่องค์พุทโธซ้ำทำเด้อพอทำให้โลหิตซ้ำน้ำตีนนิดหน่อยเลือดบ่พออาบย้อยเพียงซ้ำกำดำแผ่นดินยาอีกซ้ำสิเอาทันเทวทัตลงไปในอเวจีปองเปลวไฟหอนนั่นละตอนล่วงล้อสอพ่อลอยสองพระองค์สอแรงแล้วไผพ่ออันเอามันเป็นเรื่องแต่เขาเท่าแก่คนคิดสุภาษิตของธรรมห้ามหอนสอนคนคนเฮาสั่งกันนั่นยาสิไปปองขาป่าให้มันตายเองบ่พอลอยดอกมูดอกมูบ่พอลอยดอกมูไผได้นอไผก็คงเห็นอยู่กันในนิทานเก่าเว้าละคานให้แก่เฮาสมพ่อเว้ากระจังเว้าสิ่งที่เกิดมงคลของที่มันมีผลจังคอยสอนกันไว้พูดในหลักศีลหาปาหน้ากับบ่ว่าต้องมีกินแลขายาหาผลลักเขาขอโทษนำผู้เฒ่ายาสิวาล้านสอนก่อนในบทศีลธรรมซ้ำพ่อเพียงนี้เป็นคติเตือนไว้ท้อละพี่สนพอขอให้พวกพี่น้องอย่าเอาแท้ดังกวยขอนั่นละขอให้ปากขอบด้วยขอบด้วยกับท่านผู้มีคุณกตัญญูทำแทนตอบตนตามเจ้าอีกตอนหนึ่งยาสีคือคำเว้าอาสัตผู้ขาพอเทวทัตหลอกล่อเข้านั้นสอใสเปรียบนั่นละเปรียบเข้ามาใกล้ๆจัดใส่ในลักเขียนพิมพ์มาเสนกับเกลือเปลี่ยนกันละมันเยินเขินเด้อพอเขินปะดินกับฟ้าหาวิชาแก้ไม่อย่าเสียใจเถิดท่านว่าล้านน้อยสั่งสอนขอโทษนำผู้เฒ่าผู้ใดอ่อนปัญญาถึงเวลาจบก่อนบอนลงขอใบขอเด้อพอเด้อพอขออภัยน้ำทานน้ำทานผู้หูบางดังอ่อนผิดหูคนบางบอนขอโทษน้ำผู้เฒ่าอย่าท่านฝ่าวก้าวขวัญก้าวขวัญอย่าท่านฝ่าวก้าวขวัญ อ่ะ โจไว้สักวันวันนี้อาจารย์หมอแคนเฮาเอาละขั้นขึ้นมาแล้วจังสีมือนี่รัตนากรอื่นขอเว้านำเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเพิ่นสากรพี่น้องท่านเพิ่นว่าเจ้าภาพนั่นคือหยังเจ้าภาพนั่นก็คือศรัทธาศรัทธานั่นก็คือความเสื่อเสื่อว่าหยังพ่อแม่พี่น้องเสื่อว่ามีบาปจริงมีบุญจริงมีนรกมีสวรรค์จังเกิดเป็นศรัทธาได้เอาล่ะฟังเด้อเจ้าศรัทธาเฒ่าแก่พวกพ่อแม่พี่น้องที่เตรียมตั้งนางฟังปีละครั้งจังมาพบเห็นกันฉันได้เป็นหมอลำได้ซอยงานปางนี่ดีใจล้นศรัทธาได้มาข่าวขอบใจที่เป้าลองที่ฉันได้ว่าซอยงานขอบคุณเด้อทุกท่านที่มีเจตใจใสฉันก็ดีใจหลายบ่อาจคันละหน้าใดแต่ว่าในวันนี้จักสิดีหรือซัวโปรดฟังฉันมันสิดีและหายวันนี้ก็ส่วนเห็นในใจฉันก็คิดว่าสิเล่นให้เต็มมักเต็มผลเล่นจนเบิดแห้งดันสู่อันวันนี้ดีหรือหายศรัทธาอย่าเฝ้าดาบัดหาพิษพาดพังลางหน้าท่าใด ขออย่าได้ห้องด่าหมูหมาบอนได้ฉันค่าก่อนบอนเลียนบ่ท่านหูขอนำเจ้าคนฟังถูกหมู่บอนได้เลียนบ่หูขอซ่อส่วนคาทั้งเอกท่าออกท่าจังหวะก่อนเสียงบ่วอนนวลหูหมู่คนอภัยบางเสียงจังสมฉันข้อบ่ท่านเลียนบ่มีผู้เสียนให้ข้อแจ้งสงสัยขออย่าได้ห้องทรงเสียงดังโปรดจงฟังลำฉันบ่ดังคือทางแจ้งขั้นแปลงได้คือแค้นโซปีสิให้ดังกว่านี้เสียงของบ่ปานลำอยู่หน้าให้ได้ยินฮอดบ้านขั้นแม่นแตงเอาเป็นโปรดจงเห็นใจฉันผู้ฟังทั้งข่ายกายวันนี้เศร้าลำมืออื่นกะจังคอยเว้าพื้นนำกลบนกันมือนี่นั่นไว้ก่อนขอนำมือนี่นั่นไว้ก่อนขอนำโปรดจงฟังลำฉันส่วนดีหรือหายคุณนายท่านศรัทธาญาพอขออย่าได้ตำต้อยใจหน่อยเรื่องลำรับล่องพ้นแจ้งสว่างแสงใสอย่าได้ตกใจน้ำเรื่องฉันลำลองพ้องค่อยถ่ายอย่าพากันกับง่ายนายแต่มันสีแจ้งบ่ทันได้เล็งก่อนเล็งก่อนบ่ทันได้เล็งก่อน เมลวานอนายเมลวานอนายคันฟังเอาถอละฟังก่อนฉันว่าฟังเอาถอละฟังก่อนฉันว่าตามภาษาโลกนี้มีเหลียวจังจ้าแนวเจ้ากาขันคอยเก่งทางลำก็สีลำเจ้าผ้าคอยเบ้าแนวจะเฮือนผ้าเขาเจ้าเหล่าผ้าเป็นผ้าเด้อพี่ผ้าปลาแดกขี่เหม็นอึดเผือเพิ่นเว้าท่านเกิดล้นผ้าเถาใจขาดผ้าตายผ้าอยากอายมีหิลีโอดผ้าเป็นสูตรแมนบ่เอาเมียผ้าให้บ่ได้เลียเมียปานี้จากผ้าลำบากเป็นพอเจ็บขากะจังว่าผ้าเจ็บขาน้ำปักแหลมทางขันผ้าเฮานังแมนขี่การยืนผ้าเด้อพี่ผ้าเฮาตาบ่มื่นแม่นลับเอาไว้ผ้าเฮาใส่พอโศกเฮามีผ้าเฮามีทำดีได้สู้ผ้าเป็นโลกพอเสือต่อตามกับผ้าบ่จบบ่งามบุญเฮาบ่ให้ผ้าเฮาไข่เป็นพอโลคาขุดศาลาผ้าพระขึ้นโพปาติโมกผ้าพระลงสินอยู่น้ำข่อยสองหิมผ้าเจ้าเป็นบ้าหันทางหาผ้าแตกผ้าเพกะจังว่าเอว่าเมผ้าเน้นหน่อยทองข้าในฝ่ายจองแมนสักอนิจจาสังบีค่าผ้าปลูกผ้าตื่นแนวผ้าเสือนเว้าเรื่องหูขั้นเอิ่นบ่ปึกษากันละไปทางบ่แมนละค่ะแนวผ้าแลนผ้าเต้นผ้าตูนผ้าแลนผ้าเต้นผ้าต้นเอิ่นมาขันนิมนเทียนหน่อยสองเล่มแนวพระเล่มคือหยาขันควายหน้าอยู่ทงผ้าคนองค์ฐานะเขาดีผ้าเฮามีแม่นแพงหาใดผ้าเฮาใส่เพาะของมงคลผ้าทำบุญได้เงินแม่นเทศท่านเทศพระเวทมาลาดมาที่ขั้นผู้ใดเทศดีได้เงินหลายบาทส่วนสังกาดย่อยกให้เน้นขันหอดกลางเว้นละกะจังมนหลวงพ่อผู้เฒ่าเทศต่อสู้สุขจุกไปเสียงบ่ใสอีมาลาท่าทาเสียงบ่ใสอีมาลาท่าทาเพิ่นได้คาย3 บาทกับ2 สลึงกะจนว่าเอละคอพึ่งลงไปห้อยบอนเบาแต่กี้ช่างเออนอแต่ก่อนผาแดงคักกับตาผ้าเฮ็ดหน้าฝนตกมีน้ำผ้าเฮาขามเป็นเพาะมีเหือผ้าเฮาเสียกินหลายเมาโพดผ้าเฮาโกดเป็นเพาะอาวิชากับผ้าเฮามีสาธาเป็นน้ำความเสือกันผ้าเฮาเบื่ออย่าผิดกินตาย พาเฮาไล่เพราะเป็นฝีดาษพาให้มีตลาดแม่นคนขายของพาเด้อพี่พาให้เจ้าอยากลองอยากลองแม่นของในสินจนว่าวินจังโอ้ยน้อเสลมไปหาเงินมาแต่งทุกอาสาพ่อแห้งเป็นขี้ขาลังคนสังวนบ้าบ่หนีบ่หนีสังวนบ้าบ่หนีสีหน้านวลแค้นส่วนไว้ก่อนเท่านั้นนะ โอ้ยละน้อ เบิดขบวนสมควรแล้วศิลาปางว่างทาสาวรัตนาไก่จากเจ้าคุณเท่าที่แม่เฮือนพระจันโทขาดเคลื่อนลับเหลี่ยมลงบังดาวขุนชรเงยงาไก่บักแดงมันขันทาสุริยากำลังพ้นแค่ไข่ไก่สว่างดาวหางดาวไก่น้อย คอยฟองเจ้าแม่เมื่อนั่นดาวเสือกำลังเต้นไพศาลสั่งใหญ่ดาวพระสุขพระใสดาวหมูสั่งอวยนางศิลาหานเจ้าควงปางหนาวในน้ำหมอกข้างผู้เฒ่าตื่นลูกฟิงไฟเสียงขอคุ้ยดังปกเปกบักดอนเลมันสีหัว งัวอีแดงอำบ่ขอกินนมห้องหาแม่ไก่บักอูกูแก่มันตูนคุยเคียขี้ดินเป็ดกาบห้องตบปีกอยากกินหำสุริโยท่อแสงสว่างตาจวนแจงแสงทองพ้นบูรพาฟ้ากระจางเสริงสร้างพ้นขอบฟ้า อีกาแห่งกะส่วนสนพวกพ่อตู่แม่โซนปู่ย่าลุงตาทั้งศรัทธาก็คือกันผู้แต่งบุญคุณคำรัตนาลำงานให้ฉลองไป จนหอดหงสมคะเนแต่ทอนี่งานนาจังคอยฟังหมอลำดังคุณค่าสาวหมอลำรัตนา นามสกุลดาเหลาขวัญใจพ่อห้างแกโอ้โห ยน้อง ลาก่อนเด้อคุณพ่อลาก่อนเด้อคุณแม่เอื้อยและอาแม่ป้าทั้งสาวแสนุ่มขาน้องท้องสีนี้ไก่เบ้าพักกะเดาศิลาปนพักกะโดนไก่ลาปอยปะซิวน้อยสิหางแห แพ้สิหนีไก่พาหลวงตาลาวัดป่าสมอเรือนี้ไก่ทารถไฟไก่จากตู้หนูเสียให้แม่นต่อแมวหัวมันแก้วศิลาเขาอย่าปันลืมน้องเป็นห่วงนกไสลาจากดวงกวางเสียให้แม่นต่อฟันหมอลำลงจากห่านสิแปนเป่าพามเพียงไฟตะเกียงแสงนี้อ่อนสิอ่อนลงนอสูนเศร้า สาธาเจ้าผู้ทำบุญแจกจ่ายสังฆทานมื่นเศร้าผ้าเขายืนถวายเพิ่นสิสับพี่ให้ยาทาน้ำซ้ำเติมเจ้าอย่าลืมหยาดน้ำลงพื้นว่าแผ่นไตแล้วทอละนี่เพิ่นสิได้หูว่าแม่ทำบุญเป็นสักขีพยานนำสิลำเลดูเจ้าสุชาดาทานเขามาทุมาปายาตให้แก่องค์พุทธเจ้าก็ยังได้ดอกใหญ่หลวงจนได้ขึ้นสั้นฟ้าเมืองมิงว่าดึงสาพ่อสถาก็คือกันแม่สถาก็คือกันผู้แจกทาน ในวันนี้แล้วมีพลากุศลให้นำเจ้าไป ได้มอม ฟัง แล้วเพิ่นว่านิพพานังปาละมังสุขขังคือความสุขลาบลื่นให้ยืนมัน แม่นหมื่นปีให้ยืนมันแม่นหมื่นปีศรัทธาเออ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  เออนอ โอ้ย นอโอ้ยนอ เอ้ยละนอ เอาเต้ยบัดนี้อาจารย์มาแค่นเฮา คำปากของพี่นั้นหวานคำปากของพี่นั้นหวานเจ็บทรมานชอกช้ำเจ็บแล้วต้องจำจนตลอดถึงวันตายรักไม่มีความหมายจะรักทำไมกันเล่าใจผู้ชายมึนเมาอร่อยและชมันยาโอ้ใจนะพี่ยาโอ้ใจนะพี่ยาจะหาความจริงไม่แน่นอนทุกคืนน้องเฝ้าอาวรณ์ทุกคืนน้องเฝ้าอาวรณ์ชอบหลอกชอบหลอนอยู่เรื่อยไปหนูทนไม่ไหวหนูขอลาทีตั้งใจละผู้ชายนี่คือทางรถเมล์ไตเลี้ยวข้างขวาแล้วมาเลี้ยวข้างซ้ายใจอายก็ดังกันไว้ซ่อนลานานวลนวลนี่นา ลานานวลนวลนี่นา ห่างตาผู้ทิ้งบำติงบำห่างตาผู้ติงบำติงบำมักเบาฟังลำบ่หานเบาบ่หานเบา อันใจละผู้ชายนี่ คือทางรถเมล์ไตเลี้ยวข้างขวาแล้วมาเลี้ยวข้างซ้าย ใจอายก็ดังกันไว้ซ่อนลานานวลนวลนี่นา ลานานวลนวลนี่นา ห่างตาผู้ทิ้งบำติงบำห่างตาผู้ติงบำติงบำมักเบาฟังลำบ่หานเบาบ่หานเบา